เราถูกใจ
เฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับผม
อุ้ยอุ้ย
แบงค์ไปไหนอะ
อ่ะอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้
อันตัวไหนปังเนี่ย
ไอ้เหี้ย
กูกูตัวเนี้ยกระโดดกระโดดอยู่กระโดดอยู่
ตัวไหนปังอะ
ไม่แล้วแบงค์อ่ะอันนี้คืออะไรเปลี่ยนเปลี่ยนได้เหรอ
แบงค์ก็มาเข้าเกมนี่
โอ้ยโอ้ยกูโดนดันกูโดนดันกูแต่งหน้าอยู่
โอ้ยใครแต่งหน้าอยู่เนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอาใครแต่งอยู่เนี่ยเอ้ยอยากแต่งนะ
โอ้ อื ม อืม
เอ้ยแบงค์มาแล้ว
เออ
โอ้ยเหี้ยเสียงโคตรดัง
แบงค์
เอ๊ะมีแต่คนใช้สีฟ้าแล้วอ่ะ
เอาไม่ใช่สีเหลืองก็ได้
ได้จริงหยุ่มด้วยเหรอ
ไม่เราอะหยุมเอ้ย
อุ้ยเตียงมันอยู่ด้วย
จริงมันหยุ่มด้วย
นี่คือแผนของเรานะพวก
แต่งจริงกับด้านไปเลยค่ะ
ลงไปที่เมืองเก่าแล้วก็ถ่ายอะไรสักอย่างที่มันน่ากลัวอัปโหลดลง SpookTube แล้ว go to viral
เอ้า
สบุกทูบ
เมา
มึงเป็นอะไร
กี่โมงเสร็จแต่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยแต่งตัวสาม
โลโลแบงแบงพูดดิแบงพูดดิอุ้ยมันปาได้เลยดีว่ะ
มันปลาได้มันปันมันปลากระดอบได้มันมีปลากระดอบ
กดกดดอกยังไงนะ
กูหิวอุ้ยกูปาใส่หัว
เฮ้ยเดี๋ยวกล้องพังไอ้เหี้ย
ใส่กดคลิป
ใครไม่กินถือว่าผิด
ไอ้เหี้ยตื้อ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 นี่เหรอ
อันแล้วบอกครับอันแล้วบอกครับ
อ่ะอ่ะนะครับ
ไอ้สวัสดีครับวันนี้อยู่กับการครัวคุณต่อย
หัวคุณต่อย
อันนี้เราจะไป ที่ไหนกันครับคุณปัง
วันนี้เราจะลงไปที่อาห้วงเหวนะครับเพื่อที่เราจะไปหาสูตรลับ ในการทำขนมจีบซาลาเปา
กูว่าเราไปดิ
กดกดคลิกซ้ายคุณอยู่ record ยัง
อยู่อยู่ละอยู่ละ
โอเคโอเค
มาแล้วอู้
เฮ้ย
เป็น
เห็นกล้องมาก
ขอบ
โอ้ยที่อะไรเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวกันอันนี้เราอยู่ในรายการ
โอ้โห
รอกล้องก่อนพี่
เสียผมมิสเตอร์บีส
สวัสดีครับผม
record อยู่
วันนี้ผมจะไปแอบที่รกร้าง
record อยู่
เอ้ยระวังแบตหมดด้วยนะ
เฮ้ยใครพูดอะไรวะไม่ได้ยินเอาใหม่ เอ้าทำไม record ทำไม record ไม่ได้แล้วอ่ะ
ไหนไหน เอ้ยทำไมเก็บไม่ได้อะ ทำไมเก็บไม่ได้อะมีมีใครเก็บได้ปะ
เดินเหงาเลย
ตีตี
กูเก็บได้กู
เอ้ยต้องเก็บกล้องไปด้วยต้องเก็บกล้องไปด้วยต้องเก็บกล้องไปด้วย
กูกูเก็บไหนไหนไหนใครเตะกล้องไว้เหี้ย มึงเดินกันได้ไงวะกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
มึงปรับไว้เนี่ยดิ
มึงปรับไปนิดยัง
อะไรอะทำไมหลอดหลอดไฟอะไร
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเพื่อน
เฮ้ย
แต่ว่า
หอยเชลล์
เหี้ย
ผีเขียว
เดี๋ยวถอย
หอยยักษ์หอยปีศาจจากน้ำเลยอ้าว
กล้องอยู่ไหนอ่ะได้ถ่ายไว้ปะ
ตอนนี้เรากำลัง
กล้องอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวแบงค์แบงค์
กล้องอยู่ไหนอะ
ไอ้แบงค์อยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวแม่
แบงค์ แบงค์
แบงค์ แบงค์
แบงค์ดีๆแบงค์
กดอ่ะไม่ได้จริงหรือว่ามันมันจำกัดเมมวะ
มันจำกัดอีกโอ้
เฮ้ยเอ๊ะ อะไรอะ What the fuck?
ไอ้มา เอากลับมาแล้วกลับมาแล้ว ไม่ฟิล์มเราเรียเราหมดแล้วใช่ปะ
เหมือนจะหมดแล้ว
เฮ้ยสลามสลามสลาม
เฮ้ย
เฮ้ยสลาม
เฮ้ยตัวยิงหนีเพื่อนตัวยิงหนีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหรอ โอ้โห
เฮ้ยไอ้ป้า ไอ้ป้า
กู ใส่กัน รถทัวร์เพื่อนรถทัวร์
ไอ้เหี้ยเสียงแม่งโอ้ยร้องร้องร้อง
อยู่กูอยู่กู อยู่ไหน
บดิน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 
อะไรอะไร
ไปไปไปเราต้องกลับเราต้องกลับ เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
ว้าย ไอ้สัส
อะไรวะ
ไม่รู้
เฮ้ย เชลดอน เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเชลดอนอีก
โอ้ย
อ้าวกูโดนอีกแล้ว
สวัสดีเชลดอนอีกตัวหนึ่ง มาเชลดอนมา
โอ้ยกูกำลังจะตายไอ้เหี้ย
เชลดอนข้างเชลดอนปีศาจ
เฮ้ย
ระวังมันข้างด้วย
ไม่ใช่ทางนี้
อ้าวงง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเสนอมาคืนนั่นนึง
ปังไปไหนแล้วอ่ะ ปัง
อันนี้
รอเราเพื่อนมาคืนก่อน เฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะ
ปังลงลงลง
เฮ้ยเชลดอนอีกแล้วเพื่อน ไอ้บ้า
นี่ไงทางขึ้น
นี่มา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 
นี่ทางนี้นี่ทางนี้ทางนี้เฮ้ยไอเชลดอนมา
ใช่เหรอ แล้วมาจากทางนี้เหรอวะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่เราต้องลงบันไดไป เชี่ย ร้านนี้สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ไอ้เหี้ย สิบคะแนนเต็ม
โอ้สายล่างมันมีออกซิเจนด้วยนี่ว่ะ
ใช่ใช่ออกซิเจนกูจะหมดแล้วอ่ะโดนไอ้ตัวเมื่อกี้เพิ่งรวบเข้าไป
ยังไม่ทันถ่ายอะไรเลย
เออบอกละ
ฟิล์มหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ได้แค่ครูคนต่อยในสัตว์ต้นคลิปอะ
ไป
โอ้โหทำไมมันเหลืองจังวะ
ครับ กินอยู่
ประดินประดินนี่เอากล้องมาโยนตรงนี้
ไม่รู้เห็นในตู้เย็น
เอ้าอ๋อ